สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ได้ออกเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมานั้นฝนมันตกครับ แล้วก็ไม่ว่างด้วยนะครับพลานต้นแกก็ไปปลูกแต่อ้อยครับ ไปทุกวันเลยครับ แกบอกว่าน่าจะสัก 2-3 วันนะครับ กว่าจะว่างมาได้นะครับ วันนี้ ท่าทางอากาศจะดีนะครับ ฝนน่าจะ ไม่ลง ก็เลยเลาะมาคนเดียวนะครับ มาเรื่อยๆครับ มาดูมิ้มนี่แหละครับ เพราะว่าผึ้งแถวบ้านผมช่วงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ลงแล้ว มาเจอรังเล็ก ๆ อยู่บนนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำผึ้งหรือเปล่านะครับ ก็ สำหรับใครที่สั่งไว้ครับ ต้องขอโทษด้วยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกหาเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ มิ้มนะครับ เพราะว่า ฝนมันลงแล้วนะครับ ก็เลยหาไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้กี่รังนะครับ ใครสั่งไว้ก็จะทักไปหานะครับ ถ้าเกิดมันได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูรังนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ นั่นนะครับมิ้มนะครับ รังเล็กๆผมว่าจะเห็นนะ ยังไม่ได้เอาควันใส่เลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครสั่งไว้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีอาจจะ ไม่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ อาจจะได้ สั่งแล้วอาจจะได้ลม <laughs> ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปของหนุ่มบ้านโคกนะครับ บางคนก็ แอดมาหาใน Facebook นะครับ โทรมาหาก็มีนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ไม่ซีเรียสครับ สาระไม่มีครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกครับ หักบนนะ ยืนได้บ่ นะ มีน้ำบ่เลยพี่น้อง บุญก่อนเด้อครับ โอ้ เออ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  เออเออเออ เออเออโอ้ยังก็ด้วย มุนหามุงอยู่กันเด้อครับ ตัดมาแล้วครับ อยากสิบอกว่า น้ำผึ้งบ่มีเลยครับนั่นครับ โอ้ มันสิเบิดเวลาหาแล้วบ่ครับเนี่ย นั่นนะครับ บ่มีเลยครับเห็นบ่ครับ พาดเป็นให้ได้วะ <laughs> เดี๋ยวรอไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับ ทั้งหาได้ หางงามเนาะครับไปครับอันนี้บ่เอาด้วยครับเดี๋ยวพาดไว้มงเก่าครับไปครับ ล้อมาอีกครับ มาเจอหนึ่งรังอยู่ในนี้ครับเล็กๆไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวลองตัดออกมาดูครับพี่น้องครับ มีน้ำหรือเปล่า <laughs> มา <laughs> มี หน่อยนึงตรงนี้นะครับ แต่ดูจากฝั่งนี้แล้วไม่มีครับ โอ้ อาจจะได้เวลาที่เราต้องเลิกกินมิมแล้วแบบพี่น้องครับ <laughs> ไม่มีน้ำผึ้งเลยครับ นี่ครับมีนิดนึงครับ โอ้หวานหวาน ขอชิมนิดนึงเด้อ โอ้มือก็ไม่ได้ล้าง <laughs> ไปครับไม่เอาครับเดี๋ยวพลาดไว้เหมือนเดิมเลยครับ ชีวิตบัดซบมาก ไปครับไปดูที่อื่นครับพี่น้องครับ เลาะมาเรื่อยๆครับ เจอหนึ่งรังอยู่กลางกอไผ่กอนี้นะ เดี๋ยวลองควันใส่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำผึ้งหรือเปล่า น่าผิดหวังมากครับเจออีกรังเล็กๆก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับไม่มีน้ำผึ้งเลยครับ อาจจะต้องเลิกหามิมแล้วครับไปทำอย่างอื่นแล้วพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวดูครับรังนี้ครับ ทางเข้ามาใกล้แล้วนะครับนี่นะครับ หัวน้ำ มีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ลองควันใส่ดูครับ ดูมันสวดๆข้างบนอยู่ครับแต่ว่ามันเหมือนจะ เป็นแหว่งๆครับ เดี๋ยวลุ้นกันดูครับพี่น้องครับ มีน้ำให้หน่อยเถอะ เอาควันใส่แล้วพี่น้องครับ ท่าทางจะมีน้ำผึ้งอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ก้อนไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แหม่ ได้การอยู่ครับได้การอยู่เห็นไหมครับนั่นนะครับปิดตานะ สีขี้ผึ้งไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ ขอแล้วกันนะครับ เผื่อได้สักหน่อยนะครับวันนี้นะครับรังแรก ที่มีน้ำผึ้งครับ <laughs> เดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับ ตัดครับ ตัดให้ขาด โอ้โอ้โอ้ ชนกล้อง ขาดบ่ โอ้ยกรรไกรก็ได้ เอ้า ขาดแล้ว ออกได้บ่ปะเนี่ย ติดหยังเนาะ ติดหยังเนาะ โอ้ติดฝุ่นวะพี่น้อง นี่อย่าตอดเด้อ โอ้ยสั่งกรรไกรอะไร เดี๋ยวเด้อครับ มิมสิตอด โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ หน่อยหนึ่ง นั่นเด้อครับ น้ำทั้งนั้นเลย นี่ครับ หนักตอกคอกจากหน่อยอยู่ครับรังนี้ครับ มีน้ำนะครับในหลอดที่ไม่ได้ปิดตานะครับ โอ้ได้อยู่พี่น้อง หนึ่งหังแล้ว เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อได้อีกครับ หังบ่อครับเดี๋ยวปาดไปไว้เนาะครับ ไปครับ รอมาอีกครับพี่น้องครับเมื่อพอหังหนึ่งอยู่เทิงก่อไผ่ก่อนี่นะครับ เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งครับจักมีน้ำบ่นะครับขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ ไปครับ เอาควันใส่แล้วพี่น้องครับเบิ่งเอาโลดครับ น้ำบ่มีเลยครับ ป๊าดเป็นไห้เถอะบ่ <laughs> ไปครับไปทางอื่นนะครับทางนี้กับบ่มีอีกแล้วครับอู้น่าผิดหวังครับ สงคือสิได้เสาหาแท้ๆวะครับมิมครับ ไป ลองไปเบิ่งครับมันหามี ทางมีน้ำเนาะครับไปเรื่อยๆครับ ถ้าฝนตกอาจจะได้กลับบ้านครับพี่น้องครับไปครับ ตอนนี้ลองมาเดิน ลำธารแห้งๆในป่า ดงดิบดูนะครับ ถ้าไม่คือก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องครับ โอ้โหเจอมิม ไม่กี่รัง ได้หัวน้ำรังเดียวครับ ก็เดินเล่นๆไปเผื่อฟุกครับ ยังไงก็อาจจะกลับแล้วนะครับ ต้องไปหาอย่างอื่นแล้วพี่น้องครับ ก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่า ฤดูกาลมันเปลี่ยนผ่านนะครับ ดอกไม้มันก็หมดแล้วมันก็ ไปตามเวลาครับผึ้งก็เหมือนกันครับ ช่วงนี้ไม่มีเลยครับแถวบ้านผมนะครับ ก็ต้องรอลุ้นหลังฝนนู่นเลยครับ หรือไม่อาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ก็ได้ก็ หากันไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับวิถีชีวิตบ้านนอก เดี๋ยวเดินเล่นไปสักหน่อยครับเผื่อฟุกนะครับพี่น้องครับ ตาม คลองน้ำแห้งไปนี่แหละ เผื่อมีกอไผ่เผื่อมีมิ้มสักรังนะครับ ไม่งั้นก็จะกลับบ้านแล้วครับ ไปครับ เดินไปเป็นกิโลครับไม่มีอะไรเลย <laughs> คลิปนี้ อาจจะต้องจบแค่นี้ครับพี่น้องครับ ก็น่าจะหมดเวลาแล้วครับสำหรับผึ้งมิ้มนะครับ คงต้อง รอกันไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่สั่งแล้วไม่ได้กินก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอย่าว่ากันนะครับมันหาไม่ได้ครับพี่น้องครับ แต่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดพรานต้นว่าง อาจจะ ได้ก็ได้นะครับ ถ้าวันไหนพรานต้นว่างเดี๋ยว ลองออกมาเลาะดูกันอีกนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อน จนกว่าจะได้พบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ